สวัสดีครับ กลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันนะครับ วันนี้ครับหลังเกมลอสแอนเจลิส Lakers ปะทะกับออร์แลนโดเมจิกนะครับออร์แลนโดเมจิกเนี่ยไม่มีผู้เล่นกำลังหลัก สาม คน ไม่ว่าจะเป็นเวนเดลคาร์เตอร์ เปาโลบานเคโร และก็ เค ซี พี ก็เรียกว่า โอ้โห ตัวจริงหายไป สาม แล้วก็ทีมเมจิกเนี่ยกำลังทัวร์เลย แข่ง สี่ นัด เอ้ย แข่ง แข่ง สี่วัน สาม เกม มาเจอ Lakers เนี่ยก็คือน่วมมาละ เรียกว่าเป็นขนมกรุบอะ่ะ ผมก็มองว่าวันนี้หวานเจี๊ยบนะ ในใจผมก็คิดว่าหวานหวานแล้ววันนี้ เปิดเกมมานะครับลอสแอนเจลิส Lakers ก็เล่นได้ดีกว่า ฟอร์มเดวิสกับฟอร์มเรบอนข่มตั้งแต่ควอเตอร์แรก ฝั่งออร์แลนโดเมจิกเนี่ยดูจะลุ่มลุ่มดอนดอนๆ คนที่แบกทีมไว้เนี่ยก็จะมีfrancewagner พอช่วยทีมได้ในควอเตอร์แรก ซึ่งจุดดีของออร์แลนโดเมจิกเนี่ยเขาใช้รูปร่างขนาดตัวความใหญ่เนี่ย Lakers เขาเซนเตอร์ไม่มีเนอะฝั่งนู้นเนี่ยก็จะมีโมริสวากเนอร์จะมีเซนเตอร์คอยมาขยุมวงใน Lakers มา rebound มาซ้ำข้างในมีหลุดไปยิง สาม แต้มทำให้ควอเตอร์แรกเนี่ยยังสูสีกันอยู่ Lakers นำสามสิบแปดต่อ สามสิบหก เข้าสู่ควอเตอร์ที่ สอง ท่านผอแอนโทนีเดวิสแบบโชว์ของเลย วันนี้ปล่อยของเล่นวงใน post play เก็บแต้มใต้แป้น เก็บแต้มเป็นกอบเป็นกำครับท่านผอ ควอเตอร์สองเนี่ยกดไปอีก สิบเอ็ด คะแนน ซึ่งฝั่งเมจิกเนี่ยก็ช่วยช่วยกันช่วยกันเล่น แล้วก็ศักยภาพก็ทำได้ดี แต่ว่า Lakers เนี่ยหนีห่างไปเป็น หกสิบเจ็ด ต่อ หกสิบ เราก็คิดว่า เออสบายๆนะ เดี๋ยวควอเตอร์สามก็จะยำละ เข้าสู่ควอเตอร์ที่ สาม นะครับลอสแอนเจลิส Lakers หนีห่างมากที่สุดของเกมนี้ที่ สิบ คะแนน ก็กลายเป็นเดวิสเนี่ยแหละ เจาะแต้มวงในเป็นกอบเป็นกำ และก็อยู่ดีๆ Lakers ก็ช็อตไปดื้อๆ จ่ายเสียเองลุงจ่ายเสียมี turnover นู่นนี่นั่น และโดนออร์แลนโดเมจิกที่มีดาซิลวา มีจาเรนซัก ยิง สาม แต้มอย่างแม่นเลยจาเรนซักเนี่ยตัวแสบเลย คือ Lakers จะหนีหลายรอบแล้ว แต่ก็โดน สาม แต้มของจาเรนซักเนี่ยแหละ สุดท้ายควอเตอร์สามเนี่ยโดนออร์แลนโดเมจิกจากเมจิกเนี่ยจากโดนนำสิบ แต้มพลิกกลับมาตีเสมอพลิกกลับมาแซง และจบควอเตอร์สามด้วยการที่เมจิกนำ แปดสิบเก้า ต่อ แปดสิบแปด และก็ควอเตอร์ที่ สี่ ไอทีวีถ่ายทอดสดเนอะมันก็ขึ้นกราฟิกมามุมเนี้ยปึ้งว่าออร์แลนโดเมจิกเนี่ยเป็นทีมที่เล่นเกมรับได้ดี เสียแต้มน้อยในควอเตอร์ที่ สี่ นะ เขาเป็นทีมที่เล่นเกมรับได้ดีที่สุดทีมหนึ่งเลยเป็นอันดับหนึ่งเลย คือควอเตอร์สี่เนี่ยพวกเขาเก่งมาก แต่เราก็คิดว่าแหมมันก็สถิติแบบนี้มันก็ต้องมีผู้เล่นตัวจริงถูกไหมแต่ Lakers เนี่ยเรายังเต็มถังแต่ของเขาเนี่ยกระล่อมกระแล่มมาแล้ว เราคิดว่าเราน่าจะตบลง และก็เป็นแบบที่เราคิด lebronjames ใส่ สาม แต้มโบงโบงโบงกลายเป็น Lakers เนี่ยพลิกกลับมานำอีกรอบนำห้า หก เจ็ด แปด คะแนน เลอบอนทำแต้ม AD ทำแต้มนำอย่างต่อเนื่อง เราก็คิดว่าเฮ้ย โอกาสปิดกล่องก็น่าจะมาแล้ว แต่กลายเป็นว่าอยู่ดีๆเนี่ย Franz Wagner ก็องลง สาม แต้มสำคัญก็ยิงได้ ข้ามตะลุยก็ได้ เรียกว่าเกมเนี่ยมันยัง มันก็ยังน่าชนะอยู่อะเหลือแค่แบบไม่กี่วินาทีสุดท้าย Lakers ยังนำสามแต้มสี่แต้มอยู่เลยอะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยในช่วงท้ายเกมนะครับ มันมีการมันมีคดีพลิกอะฝั่ง Lakers เนี่ยได้ลูกโทษ anthonydavis เนี่ยยิงลงมาทั้งเกมเลย ท้ายเกมเนี่ยมายิงพลาดแล้วก็เลบอนอีกสองคนเนี่ยยิงลูกโทษพลาดพร้อมกันสี่ลูก แล้วก็กลายเป็นวากเนอร์ไปสำเร็จโทษ ยิงวินาทีสุดท้าย พาออร์แลนโดเมจิกชนะไปด้วยสกอร์ หนึ่งร้อยสิบเก้าต่อ หนึ่งร้อยสิบแปด เป็นเกมที่ เป็นเกมที่ โอ้โหพูดไม่ออกอ่ะ มันหาคำศัพท์มาบอกไม่ถูกอ่ะ คือมันเป็นเกมที่เจ็บปวดแต่แบบ มันไม่ได้เจ็บใจอ่ะ แต่มันเจ็บปวดแบบ มันเหมือนมันเหมือนคนช็อกอะคุณนึกออกปะแบบแบบช็อกว่าแบบ เฮ้ย นี่แพ้จริงๆเหรอวะ คือเราแบบเล่นดีมาทั้งเกมเล่นแบบอยู่ในฟอร์มที่ดี แล้วก็ควรจะชนะยัน ยันวินาทีสุดท้ายอะไรเงี้ย แล้วก็แบบ เราคิดว่าแบบเหลือ สิบแปด วิเรายังนำสามแต้มมันไม่มีประตูแพ้อะอยู่ดีๆเราก็มาแพ้แต้มหนึ่งแบบงงๆอะไรเงี้ย แล้วก็ทุกอย่างเราดีกว่าหมดเลย แล้วก็แพ้แบบอะไรไม่รู้เราก็เลยแบบ ไม่รู้จะนิยามกับเกมนี้ยังไงอ่ะเออมันมันโกรธไหมมันไม่โกรธแต่ว่ามันมันเอ๋อไปเลยอะว่าแบบเหมือนที่โพสในเพจว่าแบบมันช็อกแดกไปเลยอะวันนี้แบบช็อกไปเลยว่าแบบมันเกิดอะไรขึ้นกับ Lakers ก็ก็ไม่ทราบเหมือนกันอ้าวเดี๋ยวไปดูสถิติหลังเกมที่น่าสนใจดีกว่า สถิติเด่นๆนะครับวันนี้ Lakers ทำได้ดีกว่าหลายจุดนะ เกมวงในเนี่ยกด หกสิบ คะแนน ฝั่งออร์แลนโดเมจิกเนี่ยกดไป ห้าสิบสี่ คะแนน ซึ่งจุดดีของเมจิกเนี่ยตัวสำรองเขาทำแต้มดีกว่า กดไป ยี่สิบเก้า คะแนน Lakers เนี่ยตัวสำรองได้แค่ สิบสี่ คะแนนไม่ดีเลย turnover Lakers ดีกว่าได้ สิบ เสียไป สิบ ครั้งเมจิกเนี่ยเสียไป สิบหก ครั้ง และก็สถิติที่น่าสนใจเนี่ยวันนี้ลอสแอนเจลิส Lakers โดน offensive rebound เยอะอีกแล้ว โดนไป สิบห้า offensive rebound ส่วน Lakers เนี่ยได้แพ้แค่ เก้า rebound แล้วก็ภาพรวมเนี่ยเมจิก rebound ดีกว่า สี่สิบแปด Lakers สามสิบหก แล้วก็สถิติอื่นๆ Lakers ก็ดีนะ แต่จุดโทษ Lakers ห่วยมาก หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวไปดู ห้า ประเด็นเด่นหลังเกมดีกว่าว่าผมเห็นอะไรบ้างและอะไรเป็น key สำคัญที่ทำให้ Lakers แพ้ในวันนี้นะจ๊ะ ประเด็นแรกนะครับก็เอาประเด็นสากลแล้วกันก็ เขาก็โทษไปที่การพลาดลูกโทษนี่แหละของเรบอนกับเดวิดพลาด สี่ ลูกในช่วง สามสิบเก้า วินาที มัน มันยิงมันยิงลงมาทั้งเกมอะเดวิดอะมันยิงไม่หลุดเลยอะแล้วก็มาหลุดเอาช่วงท้ายแล้วก็ลุงเจมก็ ก็มาหลุดเอาช่วงท้ายอีกความกดดันหรืออะไรก็ไม่ทราบทำให้ชัยชนะที่ควรจะได้เนี่ยมันก็ พลาดไปต่อหน้าต่อตามัน มัน มันมันควรจะปิดเกมนี้ได้อะโอกาสมันอยู่ในมืออะแต่มันหลุดลอยไปจากมือเราอะเออผมว่าเนี่ยจุดโทษพลาดกันเองสองคนเดวิดกับเรบอนโทษใครไม่ได้เป็นความผิดพลาดส่วนบุคคลนะครับในประเด็นแรกส่วนประเด็นที่สองเนี่ยเขากล่าวชมฟรานซ์วักเนอร์นะวันนี้ฟรานซ์วักเนอร์เนี่ยมีสามสิบเจ็ดคะแนนแล้วก็ assist ไปสิบเอ็ดครั้งสูงสุดในอาชีพของเจ้าตัว rebound ไปหกครั้งมีสี่ steal แล้วก็มีสามแต้มทีเด็ดยิงลูกปิดเกมสามแต้มเนี่ยยิงอยู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ทั้งเกมเนี่ย เล่นแบบ ต้นเกมร้อนแรงระหว่างเกมก็ติดติดขัดขัดและก็มา top form ใน quarter ที่สี่ quarter ที่สี่เนี่ยเรียกว่าเป็นความหวังเดียวของ Orlando Magic เลยอยู่ในฟอร์มขั้นเทพเลยกดไปสิบห้าคะแนนเหมาะสมนะครับที่ได้รางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์แล้วก็เรารู้สึกว่าฟรานซ์วักเนอร์เนี่ยมีราศีมีรัศมีผู้เล่นออลสตาร์น่าจะเป็นผู้เล่นออลสตาร์ได้ปีนี้เขาครบเครื่องต้มยำจะตะลุยในก็ได้จะยิงสามแต้มก็ได้จริงๆเนี่ยส่วนตัวเนี่ยชอบผลงานตั้งแต่โอลิมปิกแล้วที่เล่นกับเยอรมันผมก็ชอบเขามากๆแล้วก็กลายเป็นว่าพอเล่นก็ยิ่งเล่นยิ่งดีแล้วฟอร์มก็สม่ำเสมอมากๆอีกจุดหนึ่งที่ รู้สึกว่าดูฟรานซ์วักเนอร์วันนี้แล้วได้ความรู้สึกหนึ่งคือเขาดูมีภาวะผู้นำเขาดูมีบุคลิกของการเป็นผู้นำแล้วก็ดูจะแบกทีมได้ผมชอบวักเนอร์ในเกมนี้มากๆนะเป็นเกมที่น่าประทับใจนะครับ ประเด็นที่สามนะครับผมให้เลยทีเด็ดเลยผมจะบอกว่าเกมนี้มันไม่มีใครโทษลิชดิดเลยแต่ว่าผมจะบอกว่าคนที่ทำแพ้เนี่ยก็คือ เจ เจ ลิชดิดนี่แหละ เจ เจ เนี่ยเขาพลาดอยู่จุดเดียว quarter ที่หนึ่งเนี่ยเขาเอาแคมแคมลิชดิดไปจับกับวักเนอร์ซึ่ง มันก็สูสีตู้ตี้กันตัวตัวกันอยู่แคมลิชดิดต้นเกมเล่นได้ห้าคะแนน ฝั่งฟรานซ์วักเนอร์ ก็โดนป้องกันอยู่หลายครั้งแต่ว่าก็ทำไปแปดคะแนนใน quarter แรกเอาแค่ช่วงเวลาที่เขา match up กันนะปะทะกันโดยตรงเนี่ย ซึ่งมันก็ดูไม่ได้ไม่เสียเนอะ Lakers ได้ห้าเว้ยแต่ว่าเสียวากเนอร์แปดซึ่งแคมลิชดิดจับฟรานซ์วักเนอร์เนี่ยไซส์มันได้มันทำอะไรไม่ก็ไม่ค่อยสะดวก quarter ที่สองก็ยังตัวกันอยู่แคมลิชดิดได้สามแต้มวากเนอร์ได้ห้าแต้ม quarter สามใช้ลิชดิดในต้นเกมแล้วก็ไม่มีแต้มเนอะแล้วเขาก็ถอดลิชดิดออกแล้วเอาตัวผู้เล่นแบบเอาคาเนกลง เอาคิตตี้ลงเอา dlo ลงเอาเหล่าผู้เล่นเกมลุกลงแล้วไซส์ก็เสียเปรียบใน quarter ที่สามแต่ว่าเกมลุกมันได้แต่ฟรานซ์วักเนอร์เนี่ยเขาก็ไม่ top form เช่นกันแต่ Lakers เนี่ยรูปเกมในเกมลุกเนี่ยมันดูไหลลื่นมันยังดูว่าทรงเกมมันดีมันดูลื่นไหลกว่าตอนมีลิชดิดอยู่แต่ว่าผมแอบเห็นปัญหาว่า มันจะมีบางจังหวะเนี่ยที่เดวิดเขาต้องไปเจอโมริสวากเนอร์เนอะแล้วก็จะมีตัวใหญ่ตัวหนึ่งแล้วก็มันก็จะมี mismatch francewagner เนี่ยจะอมตัวเล็กตลอดเวลา จะเจอผู้เล่นไซส์เล็กกว่าของ Lakers เขาข้ามแบบ ข้ามฉลุยข้ามฉลุยเลยใน quarter สามผมแอบคิดถึงว่าแม่เมื่อไหร่นะ จะรู้ตัวว่าจะต้องเอาแคมชิดิดมาเบรกหน่อยเพราะว่าไซส์ผู้เล่นเราเสียเปรียบ แล้ว quarter ที่สี่เนี่ยก็กลายเป็นยังใช้แบบ quarter สามเอาตัวเล็กไปจับวากเนอร์ก็โดนทะลุทะลุทะลุผมก็แบบ ผมผมมันนึกว่า quarter ที่สี่อ่ะลิชดิดไม่ได้ลงเลยเนอะระหว่างต้น quarter สี่มายันท้ายเกมไม่ได้ลงเลย เราก็แอบคิดในใจว่าเฮ้ยมันเจ็บปะวะหรือมันมีปัญหาอะไรปะวะเขาถึงไม่ใช้ แล้วอยู่ดีๆเนี่ยเหมือนเพิ่งจะนึกได้ว่าเอ้ากูลืมว่าว่ามีลิชดิดอยู่ ค่อยมาเรียกใช้ตอน สี่สิบแปด วินาทีสุดท้าย แต่ตอนนั้นเนี่ยวากเนอร์มัน hot hand ไปแล้ว มัน top form ไปแล้วมันเอาไม่อยู่แล้ว ซึ่งต้น quarter เนี่ยควรจะหยอดเขาลงมาบ้าง ผมว่า สำหรับผมนะ ผมมองว่าอันนี้คือคือความผิดพลาดของ เจ เจ นะที่ ที่หลงลืม เราไม่รู้ว่าหลงลืมหรือว่าเขากำลังสนุกกับเกมรุกอยู่จน เราว่าวันนี้มันมันจะมีช่วงเวลาที่ตัวมันไม่สมดุลแล้วก็วากเนอร์เจาะอยู่ตลอด ตรงนี้ผมว่าเป็นเป็นข้อผิดพลาดสำหรับมุมมองของผมนะ ประเด็นที่สี่ วันนี้ออร์แลนโดเมจิกนะครับ ไม่ได้มีแต่วากเนอร์คนเดียวที่ควรชื่นชมนะ ผมมองว่าจาเลนซักเนี่ยวันนี้ยอดเยี่ยมมากๆ ยี่สิบสาม คะแนน ห้า แอสซิสต์มี สาม แต้ม ห้า ลูก field goal โดยรวม สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ผมว่าซักเนี่ยเป็นคนที่ทำให้ออร์แลนโดเมจิกยังอยู่ในเกมได้ตลอดทั้งเกม แล้วก็มอริสวากเนอร์นะมอริสวากเนอร์เป็นเซนเตอร์ตัวใหญ่กดไป สิบเก้า คะแนน มี ห้า rebound มี สี่ แอสซิสต์เป็นเซนเตอร์ที่โหดมากๆ แล้วก็โกก้ามี เจ็ด คะแนน สิบห้า rebound สองคนนี้ปั่นป่วนในเกม rebound อย่างหนักมากๆ ดาซิวา rookie คนใหม่ ดูมีแววนะ วันนี้ได้โอกาสลงเล่นก็มี สิบสอง คะแนน มี สาม แต้ม สอง ลูก แล้วก็แฮร์ริส มือปืนของทีมแกรี่แฮร์ริส ลงมายิง สาม แต้มไป สาม ลูกกดไป สิบเอ็ด คะแนน วันนี้ ต้องชื่นชมเลย คือจะชมแต่ star ไม่ได้ ผมว่าวันนี้ ออร์แลนโดเมจิกรวมใจกันเล่นได้ดีมาก แล้วยิ่ง quarter ที่ สี่ เนี่ย feeling ความ aggressive ความอยากเก็บชัยชนะในเกมนี้ อันนี้ผมผมชื่นชมนะว่าความเป็นทีมของเมจิกมันยอดเยี่ยมมาก ๆ แล้วเขาก็สมควรจะเป็นผู้ชนะนะครับ ประเด็นสุดท้ายเนี่ย ประเด็นที่ ห้า นะครับ มาที่ลอสแอนเจลิส Lakers นะครับ ก็ขอตำหนิก่อนละกันก่อนจะไปชื่นชมนะครับ วันนี้อีกประเด็นหนึ่งที่ต้องสังเกตเนี่ยคือวันนี้ออสตินลีฟหลุดฟอร์ม ออสตินลีฟเนี่ยมีแค่ เก้า คะแนน แล้วก็มี สาม แอสซิสต์มี สอง turnover เก้า คะแนนนะคุณออสตินลีฟมันหลุดฟอร์มไปทุกทีเขาจะอยู่ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก คะแนน ซึ่งมันมาจากการยิง สิบสอง ครั้งลง สาม ครั้ง วันนี้ออสตินลีฟค่อนข้างจะต่ำกว่ามาตรฐาน แล้วก็อีกคนนึงเดอะขึ้นขึ้นลงลง dlo นะ dlo วันนี้มี เจ็ด คะแนนไปเป็นตัวสำรองยิง สิบ ลง สาม ยิง สาม แต้มยิง เจ็ด ลง หนึ่ง แล้วก็ขยันยิงซะด้วยนะยิงจังเลยมี หก แอสซิสต์ก็ตามสภาพพอ dlo กับลิฟทรงนี้มันก็เห็นไหมมันก็จะไปหนักลุงเจมไปหนักกับเดวิสแต่ว่าพอสองคนนัดกันหลุดพร้อมกันเนี่ยเกมมันก็ตามสภาพส่วนเกฟวินเซนต์ คือคือตอนนี้นะ ใครที่เป็นแฟนคลับอีไมอามี่ฮีทนะ ช่วยไปบอกอีริกสปอยต้าว่าส่งคู่มือการใช้งานของอีเกฟวินเซนต์เนี่ยมาให้ Lakers ทีเหมือนซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยแล้วไม่ได้เครื่องไม่ได้คู่มือประกอบการใช้งานมา ผมว่า เกมนี้หนักแล้วนะ คือคือเกฟเนี่ยเป็นตัวที่ผมเชียร์มากๆเลยนะเพราะผมชอบตอนเขาเล่นที่ไมอามี่ฮีทเป็นผู้เล่นที่ถูกจริตผมเป็นผู้เล่นตัวเล็กป้องกันดีครองบอลเหนียวยิงสามแต้มแม่นนี่คือ คุณสมบัติที่ผมชอบมากๆเลยอะแต่ว่าพอมาเล่น Lakers แล้วมันไม่ใช่ร่างนั้นเลยอะผมรู้สึกว่าอีไมอามี่ฮีทเนี่ยมันไม่ส่งคู่มือการใช้งานมาให้อะมันควรจะส่งมาให้ Lakers ด้วยแล้วก็ถ้าไม่ส่งคู่มือการใช้งานมานะ ต้องไปแล้วแหละนะเกฟนะถ้ามันได้แค่นี้มันมันอยู่ต่อไม่ได้นะลูกนะแล้วก็คนที่เล่นได้พอใช้ได้เนี่ยแคมริชดิดผมว่าสำคัญวันนี้มี แปด คะแนนมี แปด rebound impact มากๆแต่โค้ชเนี่ยลืมไปนิดนึงเห็นไหมมันมี แปด rebound มันช่วย rebound ได้เจเจ ดูหน่อยลูก lebronjames มี สามสิบเอ็ด คะแนน สิบ rebound เจ็ด assist ภาพรวมลุงเจมส์ดีหมดเลยนะครับมาตกมาตายลูกโทษตอนท้ายนะท่านผอ anthonydavis วันนี้มี สามสิบเก้า คะแนน เก้า rebound สอง assist ก็ตำหนิไม่ได้ลูกโทษยิง สิบสาม ลง สิบ field goal ลูกโทษนะ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็มาตกมาตายลูกโทษตอนท้ายทั้งเกมเนี่ยยอดเยี่ยมมากๆดาวตันคเนกยังโชว์ฟอร์มได้สม่ำเสมอครับสำหรับเด็กคนนี้เขามี สิบเจ็ด คะแนนยิง สาม แต้มไป สาม ลูก field goal ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แม็กคริสตี้วันนี้ดีนะวันนี้ลงมาแล้วก็มีผลงานที่ดีมี ห้า คะแนนแล้วก็โคโรโคก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมากมี สอง คะแนนลงมาเอามาแก้ rebound ก็ก็แก้ไม่ได้อยู่ดีตอนนี้ ต้องการผู้เล่นตัวใหญ่กลับมาแล้วอยากให้ผู้เล่นที่แบบลุยกลับมาก่อนก็ได้ <laughs> ใครกลับมาก่อนก็ได้ตอนนี้ไซส์ผู้เล่นเนี่ยมันวนตัวแล้วมันเสียเปรียบระยะยาวๆตัวเจ็ดตัวแปดเราสู้ไม่ได้จริงๆตัวสำรองเรายังมีผลเรื่องการทำแต้มที่มันยังไม่แน่นอนนะก็ มันจริงๆเกมนี้มันควรจะเป็นเกมที่เจ็บปวดนะเพราะว่ามันเป็นเกมที่ Lakers โดนตบในบ้านด้วยเป็นการแพ้ครั้งแรกในบ้านด้วยแล้วก็มันเป็นการแพ้แบบที่ไม่ควรจะแพ้นะครับอันนี้ก็คือประเด็นทั้งหมดที่ผมเห็นในเกมนี้คุณล่ะเห็นประเด็นไหนมีเรื่องไหนอยากชวนพูดคุยคอมเมนต์มามาคุยกันนะครับวันนี้ลาแล้วจ้ะสวัสดีจ้ะ